กับเรียนท่านประธานที่เคารพดิฉันนางสาวอัจฉรพรรณ หอมรสสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดสุราษฎร์ธานีจากกลุ่มสตรีค่ะทุนหมุนเวียนเป็นทุนประจำปี 2566 ของรัฐค่ะที่มีเงินจำนวนมหาศาลแต่สิ่งที่ประชาชนเห็นกลับไม่ใช่การพัฒนาแต่เป็นตัวเลขสวยๆบนกระดาษค่ะที่ประชาชนสงสัยว่าเงินอยู่ที่ไหนประชาชนได้อะไรจริงหรือไม่ เงินสะสมนะคะเงินส่วนใหญ่ก็ไม่ได้แก้ปัญหาใดๆค่ะหลายกองทุนเป็นเงินมาสะสมมหาศาลแต่กลับไม่ถูกนำไปใช้แก้ปัญหาฉุกเฉินของประชาชนเหมือนกับรัฐบาลค่ะเก่งที่จะทำตัวเลขบนกระดาษที่สวยๆแต่ทำให้ประชาชนมีความรู้สึกว่ามีชีวิตที่ดีขึ้นความซ้ำซ้อนที่น่าตกใจกองทุนหลายตัวมีวัตถุประสงค์ที่ซ้ำซ้อนจนไม่น่าเชื่อว่าประชาชนก็สงสัยว่าเป็นงานสร้างภาพหรือเป็นเพียงแค่โชว์ผลงานให้สวยๆดูดีรายงานผลเต็มไปด้วยตัวเลขที่งดงามค่ะแต่ไร้ประโยชน์ตัวเลขสวยหรูเต็มไปด้วยรายงานแต่ประชาชนแทบจะไม่ได้อะไรนอกจากหัวใจที่เหนื่อยล้าและความหวังที่ลดลงนี่ไม่ใช่ปัญหาตัวเลขแต่เป็นความล้มเหลวของรัฐบาลค่ะที่ใช้เงินของประชาชนดิฉันยังขอเรียกร้องและขอเสนอแนวทางที่ชัดเจนดังนี้ค่ะอยากให้เปิดเผยข้อมูลทุนหมุนเวียนของทุกกองทุนไม่ใช่เก็บไว้บนความลับของราชการประชาชนต้องเห็นว่าเงินของเขาไปอยู่ที่ไหนกำหนดค่า KPI ผลสัมฤทธิ์จริงไม่ใช่ตัวเลขสวยงามต้องวัดผลทางเศรษฐกิจสังคมเช่นการสร้างรายได้การจ้างงานการลดความเหลื่อมล้ำทุกบทบาทจะต้องมีค่าไม่ใช่แค่เบิกจ่ายตามแผนการกระจายทุนสู่ท้องถิ่นและชุมชนให้ประโยชน์เป็นเจ้าของเงินไม่ใช่ถูกกักไว้เป็นกระเป๋าของกลุ่มประโยชน์บางกลุ่มสร้างระบบการกำกับดูแลอย่างมีส่วนร่วมให้ท้องถิ่นและภาคประชาชนและภาควิชาการตรวจสอบและประเมินผลเพื่อรัฐบาลรับผิดชอบต่อการใช้เงินของประชาชนอย่างแท้จริงหากรัฐบาลเพิกเฉยเงินจำนวนมหาศาลนี้ไม่ใช่เป็นเงินหมุนเวียนที่จะเป็นตัวเลขสวยๆบนรายงานแต่ประชาชนมองแล้วส่ายหน้าและเชื่อมั่นว่ารัฐบาลก็จะลดลงทันทีดิฉันขอถามตรงๆว่ารัฐบาลจะปล่อยให้เงินของประชาชนเป็นเพียงตัวเลขสวยงามบนกระดาษอีกต่อไปหรือไม่และจะใช้โอกาสนี้ปฏิรูปบริหารเงินหมุนเวียนให้เกิดประโยชน์ที่แท้จริงต่อประเทศชาติและประชาชนได้แท้จริงอย่างไรและถ้าหากยังเลือกที่จะนิ่งเฉยประชาชนจะจำไว้ว่าเก่งแต่ทำรายงานสวยๆแต่ไม่เคยทำให้ประชาชนสบายใจขอบพระคุณค่ะ